ลังถูกนินทา ถูกกล่าวหา ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ถูกคนกำลังลุมกันด่าว่าคุณอยู่หรือเปล่าคะ คุณกำลังโดนใครบางคนกระทำสิ่งที่แย่ๆกับคุณอยู่หรือเปล่าคะครูรุ้งอยากจะบอกคุณว่า วันนี้ถ้าคุณอยากจะแก้แค้นพวกเขาเหล่านั้น การแก้แค้นที่สาสมที่สุดนั่นก็คือการให้อภัยพวกเขาเหล่านั้นค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่คุณให้อภัยคนที่ร้ายกับคุณได้ สิ่งหนึ่งนั่นคือเขาจะรู้สึกดิ้นแล้วค่ะ เขาจะรู้สึกร้อนรุ่มแล้วค่ะ เพราะเขารู้ตัวว่า เขาทำร้ายคุณไม่สำเร็จค่ะ และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้น นั่นก็คือ คุณกำลังเป็นตัวอย่างด้านดีให้กับเขาค่ะ คุณกำลังเพาะเมล็ดพันธุ์ให้เขารู้สึกว่า วันนี้ไม่ว่าสิ่งร้ายๆจะเกิดขึ้นมากแค่ไหน แต่มันไม่สามารถกระทบหรือกระเทือนใจคนที่มีความสุข